วาฟเฟิลฝอยทองกับเผือกนะคะ การใส่หมวกหลายใบนั้น หมวกนั้นคืออะไรนะคะ วันนี้เรามาประชุมย่อยกันนะคะ กับหัวข้อที่ประธานอสมได้กำหนดมา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะ พาเพื่อนๆนะคะ ออกไป หาอาหารเช้าทานกันนะคะ ว่าคุณครูยังไม่ทราบเลยว่าคุณครูจะทานอะไรดีวันนี้ มันเบื่อไปหมดเลยนะคะ เพราะอากาศร้อนมาก ค่ะ เดี๋ยวลองไปดูสิคะว่าคุณครูจะได้อะไรมาทานในมื้อเช้านี้นะคะค่ะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ อาหารเช้าของคุณครูค่ะ เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้าแบบง่ายๆสบายๆกับคุณครูนะคะ อะไรเอ่ยไป วาฟเฟิล อร่อยอร่อยนะคะ เป็นข้าวโพดไส้ข้าวโพดค่ะ อันนี้สองไส้นะคะ มีฝอยทอง กับเผือก อร่อยน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ วาฟเฟิล อาหารเช้า มาทานกับคุณครูนะคะ พร้อม กาแฟอร่อยอร่อยค่ะ ทานเลยค่ะ มีผลไม้ด้วยนะคะ วาฟเฟิลฝอยทองกับเผือกนะคะ มาทานด้วยกันเลยค่ะไส้ทะลักเลยนะคะ อร่อยมาก จัดจานเลยค่ะ อาหารเช้าเพื่อสุขภาพ หลังจากเราออกกำลังกายแล้วเราก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหมคะแต่ก็เราก็เลือกคัดสรรหน่อยนะคะ อย่างกระตรงนี้ก็โอเคนะ กับกาแฟ อร่อยอร่อย วาฟเฟิลค่ะนี้คุณครูก็ มีนัดค่ะมีนัดในการในการทำกิจกรรม ของสังคมอะค่ะ คุณครูใส่หมวกหลายใบ การใส่หมวกหลายใบนั้นหมวกนั้นคืออะไรนะคะที่คุณครูบอกว่าคุณครูถอดหมวกมาบางใบแล้วนะคะอ่าแล้วนั้นก็จะมีหมวก ที่คุณครูใส่ตอนที่คุณครูรับราชการเป็นครูนั่นแหละค่ะเกษียณแล้วเราก็ต้องถอดหมวกใบนั้นออกนะคะกับการรับตำแหน่งหน้าที่การงานที่เราทำมาตลอดชีวิตราชการนะคะเราถอดออกไปแล้วแล้วบางใบที่เราได้มาใส่อยู่หลายๆใบแล้วยังคงทนอยู่ก็ก็จะมีเป็นลักษณะของคุณครูก็เป็นลักษณะจิตอาสานั่นแหละค่ะมีทั้ง อะไรเขาเรียกอะไรนะคะอสม สตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนหรือสอรด และก็ อ่าผู้สูงอายุอะไรเงี้ยค่ะ หมวกมันหลายใบมากเลยจำไม่ค่อยได้ เพราะว่าแต่ละใบนั้นก็มีความสำคัญค่ะ อย่างเช่นวันนี้คุณครูก็จะใส่หมวกอีกหนึ่งใบนะคะ ก็เดี๋ยวน้องๆคณะของครูในทีมงานอสมในชุมชนของคุณครูก็จะมาประชุมกันค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมีการประชุมนะคะ กลุ่มย่อยประจำเดือนค่ะ เดี๋ยวมาลองร่วมชมกิจกรรมวันนี้นะคะว่าคุณครูใส่หมวกใบนี้ทำอะไรกันนะคะนั้นตอนนี้คณะของเรามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ มาทักทายหน่อยลูกมาเข้ากล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คณะของเรานะคะ หมวกใบนี้เป็นหมวกใส่อสมค่ะค่ะ เดี๋ยวขออีกคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาค่ะค่ะคณะอสมกลุ่มย่อยๆของเรา เธอดูแลกี่กี่หลังคาเรือน
หลังคาเรือน สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดโอ้โหไปเป็นประธานต้องรับเยอะหน่อย <laughs> นี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะประชุมย่อยของกลุ่มอสมนะคะ ค่ะ คณะมาพร้อม คุณครูพร้อมมาร่วมประชุมพร้อมกันเลยนะคะค่ะ ไปปฏิบัติหน้าที่ในการไปดูแลในชุมชนของเราที่เรารับผิดชอบกันนะคะค่ะ ต่อไปนี้เราก็จะมา ทำวาระประชุมกันประจำเดือน ประจำเดือนมีนา
มีนา
ถึงเมษา อันนี้เป็นวาระประชุมที่เรา ทำกันทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ เกี่ยวกับการมาประชุมย่อย เพราะช่วงนี้เราไม่ได้ไปประชุมใหญ่ เหตุก็เพราะโควิดนั่นแหละค่ะ เราก็เลยต้องจำกัดพื้นที่นิดนึง โดยเรารับนโยบายจากประธานของอสมแจ้งมาเราก็ต้องรับเรื่องมา ตอนนี้วาระประชุมเราได้สามข้อแค่นั้นใช่ไหม มีอยู่แค่สามข้อค่ะ คือข้อหนึ่งก็ปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดในการดูแลสุขภาพนะคะ ในขณะที่โรคโควิดกำลังระบาดอยู่ ส่วนข้อที่สองก็ดูแลผู้สูงอายุนะคะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุ ข้อสามเราก็จะให้เข้าไปสำรวจว่าใน เขตเรารับผิดชอบนั้นมีเด็กแรกเกิดไหม ถ้ามีเด็กแรกเกิดเราก็ต้องเข้าไปดูแลโดยการไปชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงหรืออะไรเบื้องต้น แล้วก็แจ้งให้กับทางอสมทราบค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เสร็จสิ้นในการประชุมย่อยของชุมชนสมทวินนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันเดือนหน้า ทุกๆเช้านะคะ คุณครูก็ต้องมีหน้าที่ค่ะ ก็คือเตรียมสตาร์ทรถ คันนี้ไว้นะคะ เพราะว่ารถคันนี้จะไม่ค่อยได้ใช้จอดนิ่งๆอยู่ที่บ้าน เราก็เลยต้องทำหน้าที่แทนลูกมาสตาร์ทรถทิ้งเอาไว้นะคะ สตาร์ททิ้งไว้ประมาณสิบนาที ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะปิดแล้วค่ะ ปิดเรียบร้อย